สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับวันนี้มาอีกแล้วนะครับจากครั้งที่แล้วโน้นนะครับที่เราได้มาเยี่ยมชมการรับการเลือกของที่จะเอามาผลิตเป็นอาหารขึ้นเครื่องนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะเข้าครัวกันแล้วนะครับและพลจะลงไปทอดไข่กับเขาด้วยนะครับและที่ครัวของผมนะครับวันนี้ผมจะทำอาหารที่มีชื่อว่าข้าวแปลงโฉมครับจะหน้าตาเป็นยังไงต้องติดตามชมครับ อืมข้างหน้านั่นอะไรครับนั่นนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นครัวร้อน
ทำไมมันใหญ่โตเลยขนาดนี้ครับ
<laughs> ต้องกว้างอย่างนี้ครับเพราะว่าไม่งั้นแล้วไม่พอนะครับไม่ทันต่อการผลิตอันนี้ก็เป็นออมเล็ต
นี่ วันหนึ่งนี่ออมเล็ตขึ้นเครื่องเยอะแค่ไหนอะครับ
โอ้ไม่ต่ำกว่า สองหมื่น อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับขึ้นอยู่กับออเดอร์ด้วยนะครับ
ครับและวิธีกระดกของเขาเดี๋ยวนะครับมัน
เนี่ยครับดูดูวิธีการนะครับ
เร็วมากเร็วมากๆครับคนอยากจะลองกันเลยได้ไหมครับ
ลองได้เลยครับ
แต่ละขั้นตอนควรยังไงครับอ่ะ
ตอนแรกผมจะใส่น้ำมันนะฮะให้บรรเลงให้มันทั่วกระทะ
ใส่น้ำมันก่อน ครับ
ใช่ไหมครับ
หนึ่งทับหนึ่งกระบวย
บวยใส่ไปที่น้ำมัน
ครับ
ครับโอเคครับเขี่ยเล็กน้อย
ครับให้มันอยู่ด้านหน้า
ผักเขา
ให้มันอยู่ด้านหน้า
ครับ ไอ้ตรงองศานี่แหละครับที่ผลว่ายากนี่แหละครับ
นี่อะไร
ดีดยังไงครับที่มันจะร้อน อ๋อ ถ้าเปิดพลจะเริ่มเริ่มยังไงดีครับน้ำมันควรประมาณเท่านี้เยอะไปไหมครับ
อ้าวคน ครับ
ก็เอาออกที่นิดอีกสักหน่อยครับ
ออกนิดนึง
อีกสักหน่อยอ่านะครับ โอเคครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับท่านผู้ชมครับไม่ง่ายเลยครับแล้วเมื่อกี้พี่เขาก็ยืนยันแล้วนะครับไม่ใช่ว่าเชฟทุกคนทำได้นั่นหมายความว่าแต่ละคนต้องมีความ
มีความชำนาญเฉพาะเรื่องครับ
ชำนาญงานเฉพาะทางของเขาเหมือนกัน
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูด้านด้านอู้ด้านนั้นเขาทำอะไรอยู่ครับขอไปดูใกล้ๆเลยดีไหมครับ
เดี๋ยวเราไปดูได้ครับผมครับผม
ครับผมครับ เออแล้วห้องนี้เนี่ยอยู่ใจกลางครัวร้อนเลยครับ
ใช่ครับ
เอาไว้เป็นหอปฏิบัติการหรืออะไรยังไงครับ
เป็นห้องคอมพิวเตอร์ของเราที่ที่เราใช้ระบบ
ครับ
ซีพี
ครับ
เอ็ม เอส นะครับก็คือ Cooking Process Material System ระบบนี้เนี่ยมันจะแยกให้เห็นว่าให้เห็นว่าไอ้ที่เราไปทำทำเนี่ยได้ตามสเปค
เอาไว้ทำอะไรอะครับ อื
ที่ได้กำหนดไหมนะครับเพราะว่าแต่ละอย่างแต่ละอย่างแต่ละ
ม
dish เนี่ยก็ถูกกำหนดด้วยสเปคเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการกำหนดของเราออกมา
อืม ครับผมครับอันนี้คือจริงๆแล้วเป็นเป็น
ครับผมครับ
real time เลยป่ะครับว่าคือทำอยู่ตอนนี้เช็คได้เลย
ปัจจุบันนี้เลยครับปัจจุบันเลยครับเป็นปัจจุบันเลย
อ๋อคือปัจจุบันเลยเพราะฉะนั้นจะเห็นได้เลยว่าเตาไหนว่างอยู่เตาไหน occupy แล้วอะไรอย่างนี้
ใช่ครับใช่ ใช่ใช่ครับ
อืมครับ
เป็นสิบสิบเตา
ตอนนี้ครับคนกำลังแบบว่าตื่นตาตื่นใจมากเพราะกำลังจะบอกทุกอย่างที่เป็นของร้อนจะเกิดขึ้นบริเวณนี้ทั้งหมด
ใช่ครับผมใช่ครับใช่ครับ
ว้าว โอ้นี่เริ่มผัดแล้วนะครับใส่น้ำมันทีนึงก็เป็นปี๊บเลยครับ หมายว่าเวลาที่เราทำ portion ใหญ่ๆแบบนี้ครับเราต้องคำนวณและชั่งน้ำหนักทุกอย่างมาอย่างดีเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับถูกต้อง
ที่เมื่อกี้เราไปทำไว้เดี๋ยวก่อนนะครับผัดผักมาทางด้านนั้นแล้ว
นั่นแหละครับผัดผัก
ก็คือจะไหลตามมาตามตามสายพานมาอย่างนี้แหละครับและขั้นตอนต่อไปนี่คือน้องเขาทำอะไรครับ
ใช่ครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะมีการตรวจมีการตรวจแล้วก็เอาสติ๊กเกอร์มาติด
ครับ ครับ
เพื่อที่เราจะได้เก็บใส่ในใน rack นี้นะครับก่อนที่เราจะไปเข้า blast chiller
อ๋อ blast chiller เนี่ยนะครับรบกวนคุณสุรพลอธิบายให้ผู้ชมหน่อยสิครับทำไมเราจำเป็นต้องใช้
คือ
blast chiller ครับ
สิ่งที่เราเรียกเป็นต้องจำเป็นอย่างมากๆเลยเพราะว่ามันเป็นลักษณะที่เราจะทำให้ มีถูกสุขลักษณะจริงๆ
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราเก็บไว้เฉยๆเนี่ยเรื่องของสุขลักษณะเรื่องของ hygiene เนี่ยเชื้อโรคต่างๆอาจจะเกิดขึ้น
ครับ ครับเพราะฉะนั้นเราต้องทำให้เขาเย็นลงทันที
ใช่ ถูกต้องเย็นลงภายในระยะเวลาที่กำหนดประมาณไม่เกินหกชั่วโมง
อ๋อเข้าใจแล้วครับ
ใช่ ใช่
เอาละครับวันนี้เราก็ได้เห็นแล้วนะครับว่า production เวลาที่ปรุงกันจริงๆเป็นยังไงแต่ขั้นตอนก็ไม่ได้จบอยู่ที่การปรุงเท่านั้นนะครับเดี๋ยวต้องติดตามชมในวันพรุ่งนี้นะครับในช่วงหน้าเช่นกันครับพลมีเมนูดีๆมาฝากครับ กุ้งทอดซอส spicy สูตรนี้นะครับทานง่ายๆเป็นของว่างก็ได้รับรองว่าถูกใจทั้งเด็กและผู้ใหญ่ครับก่อนอื่นทำซอสนะครับโดยใช้มายองเนสครึ่งถ้วยใส่ซอสพริกลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะน้ำผึ้งสองช้อนชาและปรุงรสด้วยเกลือนิดหน่อยครับหลังจากนั้นก็คนให้เข้ากันแล้วเราก็พักไว้ครับผสมตัวแป้งนะครับโดยพลเอาแป้งข้าวโพดห้าสิบกรัมมาผสมกับแป้งอเนกประสงค์เก้าสิบห้ากรัมแล้วก็นำไปร่อนหยาบๆครั้งหนึ่งครับพักไว้ในชามผสมของเขาเลยหลังจากนั้นเราก็ตอกไข่ในชามผสมอีกใบหนึ่ง แล้วก็นำกุ้งสามร้อยห้าสิบกรัมไปชุบในแป้งแห้งครับแล้วก็เคาะแป้งส่วนเกินออกเล็กน้อยนำไปชุบไข่อีกทีหนึ่งแล้วก็กลับมาชุบแป้งแห้งอีกทีเพื่อให้ได้ตัวแป้งหนาๆครับลงทอดในน้ำมันที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศาเซลเซียสประมาณหนึ่งนาทีครับหลังจากนั้นก็สะเด็ดน้ำมันแล้วพักไว้อีกหนึ่งนาทีครับนำกุ้งที่พักให้เย็นลงเล็กน้อยมาคลุกกับน้ำซอสที่เราพักไว้แล้วก็ตักใส่จานที่รองด้วยผักสลัดสวยๆหลังจากนั้นก็โรยหน้าด้วยต้นหอมซอยอีกเล็กน้อยครับ เรียบร้อยแล้วครับกุ้งทอดซอสสไปซี่นะครับเรียบๆง่ายๆแต่ผมรับรองความอร่อยครับ พลภูมิใจที่จะเสนอสูตรอาหารสูตรนี้มากนะครับจริงๆแล้วก็เกิดจากภูมิปัญญาง่ายๆที่ว่าข้าวเหนียวเนี่ยเหลือครับพอเหลือปุ๊บทิ้งตากแห้งให้เย็นเอามาทอดให้กรอบแล้วก็มาประดิษฐ์เป็นอาหารจานใหม่นะครับตั้งชื่อเป็นไทยนะครับไว้สะเพราะเชียวว่าข้าวแปลงโฉมนะครับก็เลยขอเอามาประยุกต์แล้วก็แปลงโฉมอีกทีหนึ่งเอามาฝากคุณๆแล้วกันนะครับเราจะมาทำส่วนที่เป็นน้ำจิ้มก่อนแล้วกันน้ำส้มสายชูนะครับซึ่งใช้น้ำส้มสายชูกันธรรมดานี่แหละครับผมใช้ทั้งหมดสองร้อยมิลลิลิตรนะครับผมใช้พริกทั้งหมดสองอย่างครับจะใช้พริกชี้ฟ้าแล้วก็พริกจินดานะครับวันนี้ผมใช้สามเม็ดก็ถือว่าเผ็ดอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับตัวพริกชี้ฟ้าเองเราก็ต้องเอาเม็ดออกนะครับโอเคนะครับนอกจากนั้นนะครับเราก็มีส่วนของกระเทียมนะครับเราก็อาจจะปลุกช่วยเขาเล็กน้อยนะครับ อันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาตรงเนี้ยไปปั่นนะครับใส่กระเทียมลงไปเลยพริกเราจะหั่นช่วยเล็กน้อยก็ได้นะครับ พริกชี้ฟ้าก็เช่นเดียวกันนะครับที่เหลือก็เป็นน้ำส้มสายชูที่เราตวงไว้นะครับแล้วก็นำไปปั่นครับ เอาละครับใช้ได้แล้วนะครับผมจะเอาไปเคี่ยวนะครับก็จะใส่น้ำตาลใส่เป็นเกลือลงไปหนึ่งช้อนครึ่ง เราจะตั้งไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆเลยนะครับเอาละครับในการทำเจ้าตัวนี้นะครับเอาข้าวเหนียวที่ทานเหลือเนี่ยนะครับเราทิ้งข้ามวันแล้วเขาจะแห้งกังๆแบบนี้นะครับถ้าเผื่อสมมุติว่าคุณคุณไม่มีเวลาและอยากจะไปเร่งเขาก็สามารถเร่งได้เหมือนกันเข้าเตาอบประมาณชั่วโมงหนึ่งโดยที่เราตั้งไฟให้อ่อนที่สุดนะครับสักห้าสิบองศาก็ใช้ได้ซึ่งเดี๋ยวเราจะเอาตัวข้าวเหนียวตัวนี้นะครับมาทอดก่อนนะครับในการทอดนะครับแน่นอนพลใช้น้ำมันรำข้าวนะครับเราก็จะตั้งไฟนะครับให้เขาได้ที่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบครับเพราะสำหรับตัวที่จะไปทอดตัวนี้นะครับเราจะใช้ไฟสูงนิดนึงเราอยากให้เขาพองแล้วก็กรอบนะครับส่วนประกอบที่เหลือผมก็จะมีหมูบดนะฮะพริกไทยลงไปก่อนเลยนะครับตามด้วยกระเทียมไทยครับรากผักชีแล้วก็โขลกเขาให้เข้ากันดีครับเอาละครับรากผักชีกระเทียมพริกไทยของผมเรียบร้อยแล้วนะครับก็ เกลือนิดนึงนะฮะตัดรสครับน้ำมันหอยครับ เอาละครับน้ำมันนะครับเช็คง่ายๆก็โดยการที่ว่าลองใส่ลงไปสักชิ้นเล็กๆนะครับถ้าเกิดเขาจมลงไปนิดนึงนะฮะแล้วก็ลอยขึ้นมานะครับใช้ได้แล้วครับผลก็ใส่ลงไปหมดเลยครับเนี่ยครับข้าวเหนียวของเราก็พองกรอบสวยเลยนะครับก่อนที่สีเขาจะค้ำไปกว่านี้นะครับเราก็รีบตักขึ้น มาดูตัวนี้ดีกว่าครับน้ำจิ้มของผลนะครับพอเขาได้แล้วนะครับสิ่งสุดท้ายที่ผมจะใส่ลงไปนั่นก็คือซอสมะเขือเทศนั่นเอง เห็นไหมครับพอลงไปปุ๊บสีก็จะเด้งขึ้นมานะครับแล้วก็พักน้ำจิ้มเอาไว้นะครับโอเคข้าวเหนียวของผมที่ทอดไว้นะครับเราใส่ลงไปทีละนิดนะครับแล้วโขลกเขาแบบไม่ต้องให้เละมากนะครับประมาณนี้พอแล้วครับคนก็จะเอามาผสมกับเจ้าเนื้อหมูนะครับสาเหตุที่ใส่ลงไปทีละนิดเพราะว่าเขาจะตำได้ง่ายกว่านะครับถ้าเกิดใส่ลงไปหมดเนี่ยจะตำยากข้างล่างก็จะไม่ละเอียดไปไปมามาตำไปตำมาเป็นผงหมดเลยนะฮะเรียบร้อยแล้วครับเอาละครับผสมนะครับนวดให้เข้ากันฮะ เดี๋ยวเรามาปั้นแล้วกันไม่ต้องไปกดเขาแน่นมากนะครับเพราะเราอยากจะให้เขามี โพรงอากาศนะครับเอาสักลูกเท่านี้ฮะ เรียบร้อยแล้วครับก่อนที่เราจะทอดนะครับลดอุณหภูมิน้ำมันมาที่หนึ่งร้อยหกสิบนะครับแล้วเดี๋ยวพลจะเอาไปชุบเกล็ดขนมปังอีกครั้งหนึ่งสำคัญมากเลยนะครับเวลาที่เราเลือกเกล็ดขนมปังเนี่ยต้องเลือกที่มีคุณภาพดีนะครับแบบที่พลใช้เนี่ยนะครับเขากรอบนานไม่มีสารฟอกขาวไม่อมน้ำมันนะครับแล้วก็ในการทอดเนี่ยนะครับเราเตรียมไว้เลยนะครับเราจะต้องมีแป้งแห้งแป้งแห้งเพื่อที่ว่ากลิ้งตัวรอบๆให้เขาเวลาไปชุบไข่แล้วติดนะครับสำหรับไข่เนี่ยไข่ทั้งฟองครับพลเอามาตีให้ละเอียดก่อนนะครับแล้วก็กรองถ้าเกิดเราไม่กรองเนี่ยครับเขายังจะเป็นลิ่มๆเวลาที่เราเอาไปชุบใช่ไหมครับบางทีเขาติดมาเป็นก้อนแล้วชุบเกล็ดขนมปังพอเขาหลุดปุ๊บเขาหลุดทั้งชิ้นเลยอ่าตรงนี้เป็นเกล็ดขนมปังนะครับ แต่ละชิ้นนะครับชุบแป้งเคาะแป้งออกแล้วแล้วก็ชุบไข่นะครับเวลาที่ชุบไข่เนี่ยนะครับมือเราก็จะเปียกแล้วนะครับพยายามให้เปียกด้านเดียวนะครับอีกมืออีกด้านหนึ่งเป็นด้านแห้ง อ่าแล้วล่ะครับแล้วก็ทอดในน้ำมันรำข้าวนะครับเหตุผลที่เราเลือกน้ำมันรำข้าวเพราะว่าหนึ่งแน่นอนแหละจุดเกิดควันเขาสูงใช่ไหมครับทนความร้อนนอกจากนั้นนะครับเขาก็ยังมีสารอาหารแบบไฟโตสเตอรอลนะครับซึ่งช่วยลดการดูดซึมคอเลสเตอรอลเข้าสู่ร่างกายเราด้วยเรียกว่าอร่อยไม่อมน้ำมันได้ประโยชน์ต่อสุขภาพด้วยครับอย่าพลิกบ่อยนะครับประมาณสองนาทีถึงสามนาทีก็ได้นะครับนี่สีสวยแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับที่เหลือเราก็จัดลงจานสวยงามนะครับคนก็เอาใบเตยมาตัดเล็กๆนะครับในใบเตยเขาก็มีกลิ่นหอมของเขาด้วย อ่าแล้วครับข้าวแปลงโฉมสวยแล้วก็เรียบง่ายไม่ยากนะครับสำหรับสูตรนะครับแวะเข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท PHOLFOODMAFIA ดอท คอม วันนี้เวลาหมดแล้วผมลาไปพร้อมกับอาหารของว่างน่ารักน่ารักข้าวแปลงโฉมสวัสดีครับ